โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกัน
ครูเก่ง
จ๋า
เหมือนหยิบมาผิดอันหรือเปล่า
อย่างนี้แหละใช้ได้
ตรงนี้มันมีรู
นิดเดียวเราก็ไปสิ เต็มหรือยังอ่ะ
แต่แต่
อ่ะกันชัยไปแล้วหนึ่งคนไปไป
เอาเข้าทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวเลยอ่ะเดิน
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเราจะมาทำอะไรกันนะเด็กๆ มารดน้ำอะไรคะ
แม่เกษตรพอเพียง
อ่าแปลงเกษตรพอเพียงเราปลูกอะไรไว้คะ เราปลูกอะไรไว้ลูก
สวัสดีค่ะ
หัวไชเท้าเราปลูกหัวไชเท้าไว้อ้าวมาวิน มันใช่ที่เราปลูกไหมเนี่ยตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะสิตรงไหนที่เราปลูกคะลูก อ่าปลูกอ่าลดลงไป
ก่อนนะ
ทำไมคุณครูถึงต้องให้มาดูแลต้นไม้แล้วก็มารดน้ำต้นไม้คะ
ครูครับครู
ใครรู้บ้าง
ผมได้ดูแลต้นไม้ครูครับครู
อ่า ว่าไงครับ
แล้ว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 ต้นที่อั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 นเพิ่งปลูกไปไหนโออาหารไม่เจอ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไง มันยังไม่ขึ้น ต้องใช้เวลาลูก เราต้องคอยดูแล คอยสังเกต เห็นเปล่า
เวลาสักสามวันแล้ว
อ่าหมดแล้วไปเอามาใหม่
ครูเก่ง
ครับ
ตรงนี้ตรงเพียงตรงนี้เปล่าครับครูเก่งอ่ะ
อืม ใช่ลูก ใช่ใช่มันเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม
เครื่องยนต์
เนี่ยเห็นไหมเราได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราด้วย ยกน้ำกันแต่เช้าเลยเห็นไหม อยู่บ้านได้ทำกันหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลยนะคะ ไม่ได้ทำเลย โอ้เก่งจังเลย สมยศปลูกอะไรคะ สมยศปลูกอะไรลูก ที่บ้านปลูกอะไรคะ ปลูกต้นไม้
เกิดว่ามีต้นมะพร้าวเลยค่ะ
เออเก่งมากเลยค่ะ
เอามาเอาใหม่ด้วย
อ่ะเอาใหม่ด้วยไป
พวกเองคะมีดอกไม้
รดให้ทั่วนะลูก ตรงไหนที่ดินยังไม่ไม่เปียกน้ำนี่ต้องรดให้ทั่วนะ
ตรงนี้ยังไม่เปียกน้ำเลยค่ะ
กันชัยเดี๋ยวก็ร่วงลงมาแล้วนะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเอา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 
แล้วก็ลงเดี๋ยวก็ร่วงขวดทิ่ม
เออ อ่ะไปลูกอีกรอบนึง อ่ะเด็กๆสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า คุณครูถามหน่อยว่าเรากำลังจะทำอะไรกันอยู่ตอนเนี้ย
แป้งเศษต้นไม้
อ่าการ
หัวไชเท้าด้วย
อ่า ปลูกหัวไชเท้า แล้วคุณครูถามหน่อยว่าทำไมเราคุณครูต้องให้ปลูกหัวไชเท้าคะ
พอพอพอให้มันโต
ให้มันโตแล้วเอาไปทำอะไรคะ
แล้วเราเอาไปผัดกิน
เอาไปผัดกินนะคะ ไปทำกับข้าวกินได้ด้วยนะคะ
ดูแลต้นไม้ด้วย
ดูแลต้นไม้ด้วย เออใช่
ดูแลต้นไม้แล้วก็อะไรต่อ
เอ่อสิ่งสำคัญเลยนะคะ คุณครูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักคำว่าพอเพียง การประหยัด การอดออมนะคะ แล้วก็ เอ่อ รู้จักการดูแลสิ่งของพืชต้นไม้หรือสิ่งต่างๆนะคะ อ่า ผู้ชาย ผู้ชายเริ่มซนแล้วเห็นไหมในขณะที่คุณครูสอนเห็นไหม ผู้ชายไม่ฟังเหมือนนะนะไม่นั่งที่ให้เรียบร้อยเลย
ดูน่ารักค่ะ
นะ แล้วเดี๋ยวล่วงลงไปใครรับผิดชอบล่ะ เออ ครูเดือดร้อนเลยนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่จะเห็นไหมเนี่ยว่าลูกคุณลูกซนขนาดเนี้ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นหรอกนะ อ้าว มาวินว่ายังไงเพื่อนเขาไปทางนู้นก็หมดแล้วลูก อ้าวไปเลย
ไประวังเหยียบต้นไม้
อ่ะ ตอนนี้คุณครูจะถามอีกว่านะคะ หลักการที่เรามาได้ดูแลต้นไม้อย่างเงี้ยมันมีมันมีประโยชน์ไหมลูก
มี
มีประโยชน์ยังไงไหนบอกคุณครูสิ
ว่าปลากล้ามมือมัดแข็ง
เออกล้ามเนื้อมัดเล็กมันทำไม
แข็งแรง
อ่า มันแข็งแรงไหนอ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อยยังไง มันยังไง
เอาไว้ต่อยต่อยต่อย
โอ้โห แหม่ซิกแพคซิกแพค มีซิกแพคด้วยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ ท่านผอ.เขาถามว่าที่มือถือที่มือที่มือเราถืออยู่นั่นน่ะ
ที่มือ
<laughs> ที่มือเราถืออยู่นั่นคืออะไร เรียกว่าอะไร
นี่รถนะ
อ่า เรียกว่าบัวรดน้ำ ประโยชน์ของบัวรดน้ำก็คือ เอาไว้ใช้ทำไมคะ
มีเอาไว้
เอาไว้ใส่น้ำ เอาไปรดน้ำต้นไม้นะคะ อ่ะ ไปยืนที่เดิม ไปยืนที่เดิม อืม ยัวเยี้ยเลยนะคะ อ่ะ อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย อ่ะ ใครจะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์
กดกดหัวใจด้วยกดกระดิ่งให้ด้วย
อ่ะ บ๊ายบายค่ะ